ดีใจด้วยจริงๆนะครับ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ได้รับเงินแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายเอกไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้เลยนะครับทางคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการประชุมครม.กันนะครับทุกวันอังคารเนาะทีนี้หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามามากมายเลยนะครับว่าเงินช่วยเหลือพิเศษของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับที่ว่าจะเข้าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับจากที่ท่านรัชดาธนาดิเรกเนี่ยนะครับได้ประชาสัมพันธ์ออกทาง Facebook เนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่ากลางเดือนกลางเดือนนะครับวันนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับว่าเข้าอย่างแน่นอนนะครับในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ครับนะสิบเก้า กรกฎาคมนี้จะได้อะไรบ้างได้รับอย่างไรตกเบิกเท่าใดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ซึ่งทุกวันที่ สิบเก้า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับก็คือ สิบเก้า กรกฎาคม สิบเก้า สิงหาไปจนถึง สิบเก้า กันยาจะได้รับทุกเดือนนะครับแต่เดือนนี้พิเศษนิดนึงมีตกเบิกนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมตกเบิกตั้งแต่เดือนไหนก็คือตกเบิกตั้งแต่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาและก็รวมเดือนกรกฎาไปด้วยถึงสี่เดือนนะครับถึงสี่เดือนกันเลยทีเดียวครับสำหรับเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุตรงนี้นะครับแต่ในนโยบายตรงนี้จะให้เพิ่มพิเศษทั้งหมดหกเดือนก็คือตั้งแต่เดือนเมษาไปจนถึงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับแต่พอมาถึงวันนี้นะครับทางคณะรัฐมนตรีนะครับได้อนุมัติวงเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แปดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะครับเพื่อช่วยบรรเทานะครับเบี้ยผู้สูงอายุพิเศษให้ตรงนี้ก็จะจ่ายให้นะครับวิธีการจ่ายก็คือจ่ายตามขั้นบันไดอายุ หกสิบ ปีนะครับก็หนึ่งร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบ ปี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอายุ แปดสิบ ปีก็ได้สองร้อยบาทอายุ เก้าสิบ ปีก็ได้สองร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้ท่านก็คูณเข้าไปท่านอยู่ในเกณฑ์ขั้นบันไดเท่าไหร่นะครับก็คูณเข้าไปถ้าท่านอายุ หกสิบ ปี หนึ่งร้อย คูณสี่นะครับอายุ เจ็ดสิบ ปีก็หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสี่นะครับสำหรับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่จะได้รับเงินนะครับส่วนเพิ่มเนี้ยเข้าไปนะครับสำหรับผู้สูงอายุเนาะ ถ้าท่านอายุ แปดสิบ ปีก็ได้ สองร้อย คูณ สี่ เข้าไปนะครับ ถ้าท่านอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ ก็ได้ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ เข้าไปนะครับ ก็วงเงินก็น่าจะได้สูงสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวสำหรับตกเบิกนะครับสำหรับตกเบิกไม่ได้รวมเงินช่วยเหลือที่ได้รับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะครับก็ได้ยืนยันออกมานะครับจากท่านธนกรวังบุญคงชนะนะครับ ท่านเป็นโฆษกรัฐมนตรีนะครับ ประจำสำนักรัฐมนตรีนะครับ ก็ออกมาชี้แจงนะครับ เมื่อวานนี้เลยนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ ที่ท่านออกมาชี้แจงว่าได้รับอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็คือประมาณ สิบ ล้านกว่าคนนะครับ สิบ ล้านเก้าแสนกว่าคนนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับเงินช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วมติตรงนี้นะครับได้อนุมัติกันมานะครับว่าเราจะทำตรงนี้แน่นอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับที่ผ่านมาแล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเบิกจ่ายนะครับ งบประมาณต่างๆ มันเพิ่งจะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถโอนเข้าให้ทุกๆท่านได้นะครับสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเงินนะครับช่วยเหลือจากทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือพิเศษตรงนี้นะครับ ถามว่า <coughs> คนที่มีบัตรสวัสดิการได้ด้วยไหมนะครับ ตรงนี้คนที่มีบัตรสวัสดิการต้องอ่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าท่านได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้อยู่แล้วถึงจะได้นะครับ ถึงจะได้ แต่ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับเงินช่วยเหลือนะครับ จากทางรัฐบาลในเรื่องตรงนี้นะครับ ในเรื่องของเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ท่านเคยได้กันปกติครับ ท่านก็จะไม่ได้เนาะนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้น่าจะชี้ชัดเจนกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอนะครับวันที่ สิบเก้า นะครับ ทุกวันที่ สิบเก้า นะครับสิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยรับเยอะสุดนะครับ และไปรับอีกทีนึง สิบเก้า สิงหานะครับ แล้วก็ไปรับอีกงวดสุดท้ายก็คือ สิบเก้า กันยานั่นเองนะครับ และหลายคนอยากจะสอบถามอีกเพิ่มเติมว่าแล้วเดือนตุลาเดือนอะไรตุลาพฤศจิกาธันวาจะได้ด้วยไหม อันนี้ต้องรอนะครับ อันนี้ต้องรอนะครับว่านโยบายของคณะรัฐมนตรีจะมีต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ แต่เบื้องต้นนะครับแน่นอนนะครับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับได้รับเงินโอนเข้าในบัญชีของท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับน่าจะเพียงพอนะครับตรงนี้นะครับสำหรับข่าวสารนี้ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นายเอกไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ